เราไม่ควร water fasting ไป dry fasting เราควร dry มา water เพราะว่า dry fasting เนี่ยโหดกว่า water เราไม่ควรโหดน้อยกว่าไปโหดมาก เราควรให้โหดมากแล้วร่างกายพักด้วย water เรา dry fast มาก่อน กี่วันก็ว่าไปกี่ชั่วโมงก็ว่าไปตามที่ร่างกายยังไหวและ listen to your body หลังจากนั้นเราค่อยไป water fast ใช้น้ำเนี่ยเข้ามาเติมให้ร่างกายแบบฮ่า ได้ฟื้นตัว autophagy ไม่หายครับ ข่าวดีคือเราสามารถ kick start หรือว่าเริ่มการ fasting เนี่ยได้อย่างดีเลย บุ้มติดเครื่องให้ autophagy เริ่มอย่างรวดเร็วเข้าไปด้วย dry fast ก่อน แล้วต่อจากนั้น water fast ไปได้อีกยาว ที่ผมเคยทำตอนนั้นเนี่ยก็คือใช้วิธีการที่เป็นตัว fasting ด้วย dry fast 5 วัน แล้ว water fast ต่ออีก 3 วัน 3 หรือ 4 เนี่ยโดยประมาณนะครับ เกือบเกือบ10อะทั้งหมดรวมก็คือ 5 แล้วต่อด้วยประมาณ 4 อะไรเงี้ยนะครับ5 dry 4 water ตอนนั้นได้งานมาเยอะมาก ได้เรียนรู้อะไรเยอะ autophagy ดี หน้าใส สุขภาพดี ภูมิต้านทานขึ้น ไม่ป่วยแข็งแรง หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โห ดีดีหลายอย่างมาก ไขมันลดโอ้นะครับ เยี่ยมกล้ามเนื้อก็หลังจากกลับมาออกกำลังกล้ามเนื้อก็พร้อมฟูปึ้มเลยนะครับเนี่ย